สวัสดีครับเรามาดูไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ PIC16F887 นะครับ เรามาหมุน Servo Motor เล่นกันครับ นี่ครับตัวนี้เป็น Servo Motor จาก Parallax นะครับโดยที่ผมจะปรับค่า Analog นะครับ ที่ช่อง A0 นะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นพอร์ต A0 ครับแล้วก็ ตัว Servo นะครับจะได้ที่ พอร์ต C0 นะครับนี่ครับ C0 ครับเรามาดูกันนะครับ โดยใช้ตัว volume ปรับค่านะครับอ่านค่าแรงดัน Analog มา control ตำแหน่งการหมุนของ Servo นะครับ อันนี้ก็ใช้บอร์ด NX 877 พัทนะครับ ก็เป็นบอร์ดที่นิยมมากนะครับตอนที่ Microcontroller PIC เป็นที่นิยมนะครับบอร์ดนี้ก็เป็นที่นิยมเช่นเดียวกันนะครับ เป็นบอร์ดค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับก็คือมี Key Switch Matrix มาให้นะครับมีตัว gen ความถี่มาให้นะครับมีลำโพงให้ มีสวิตช์กดติดปล่อยดับให้4ตัวนะครับแล้วก็มี Analog ให้4ช่องนะครับมี7 segment 3หลักนะครับแล้วก็ต่อจอ LCD ได้นะครับโดยใช้แบบ8 บิต control นะครับแต่เราก็ใช้4 บิต control ได้นะเขาเตรียมพอร์ตไว้ให้แล้วนะทั้ง8บิตเลยนะครับ มี iButton ให้นะครับที่สำคัญบอร์ดนี้ค่อนข้างจะมี LED ให้เราเยอะมากเลยนะครับถึง32ช่องเลยนะครับ แล้วก็มีพอร์ตอนุกรมนะครับ ซึ่งแน่นอนพอร์ตอนุกรมก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องโปรแกรมอันนี้ครับ นี่ครับ พอดีก็เอามาลองเขียนเล่นๆดู โอเคครับวันนี้ก็ เสร็จภารกิจที่คิดไว้นะครับว่าอยากจะมาหมุน servo ด้วย ไมโครคอนโทรลเลอร์ PIC นะครับ ตัวนี้ก็เป็น PIC เบอร์ 877A นะครับก่อนที่จะมาเป็น 887 นะครับเบอร์ 887A ก็เป็นที่นิยมมากนะครับพอดีตัวนี้ผมโน้ตไว้นิดหนึ่งว่า D4 เสียนะครับก็คือขาพอร์ต D4 นั่นเพราะว่าตัว PIC 887 หรือ 887A นะครับก็จะมีพอร์ตนะครับ A นะครับ พอร์ต B พอร์ต C นะครับแล้วพอร์ต D แล้วก็มีพอร์ต E ด้วยนะครับนี่ครับจำนวนพอร์ตที่อยู่บนตัวนี้นะครับ นี้เราใช้งานค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเพราะตัวนี้เป็นแบบ40 pin P-DIP นะครับตัวนี้ run ที่ความถี่ 20 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ในการทำงาน ระดับ 8 บิตนี่ถือว่าสบายมากเลยนะครับสำหรับ PIC เบอร์นี้นะครับ ก็ ทำได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจได้จะเอาบอร์ดนี้มาลองเล่น I/O ต่างๆที่บนนี้ก็ได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ